ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สองรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ZX สี่ อาร์ และ Z สี่ร้อย อาร์ เอส ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวที่ญี่ปุ่นครับว่า Kawasaki นั้นอาจจะเปิดตัวพร้อมกันทีเดียวสองรุ่นในช่วงปลายปีนี้ครับสำหรับ Z สี่ร้อย อาร์ เอส นั้นมันคือ sport naked ไฟหน้าทรงกลม รุ่นคู่ขนานกับ ZX สี่ อาร์ ที่เป็นแบบ sport full fairing สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่า รูปแบบดีไซน์ของมันนั้น คล้ายคลึงกับ Kawasaki Zephyr สี่ร้อย ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คุณผู้ชมส่วนใหญ่คงยังไม่ทราบกันนะครับว่า Kawasaki นั้นเป็นค่ายแรกที่ริเริ่มพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ sport naked ไฟหน้าทรงกลม เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ในยุคนั้น ก่อนที่ Honda ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ จะพัฒนาตามหลังอีก สาม ปีต่อมา โดยในช่วง สาม ปีแรกของการจำหน่าย Zephyr สี่ร้อย นั้น ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับ Kawasaki เป็นอย่างมาก ยอดขายปรับตัวสูงขึ้นทุกปี ในที่สุด Honda Yamaha และ Suzuki ต่างก็มีการพัฒนามอเตอร์ไซค์ sport naked ไฟหน้าทรงกลมออกมาแข่งขันด้วย มาถึงวันนี้เป็นเวลา สามสิบสาม ปีของ Zephyr สี่ร้อย กำลังจะกลับมาแจ้งเกิดใหม่ในชื่อ Z สี่ร้อย อาร์ เอส กระแสข่าวที่ญี่ปุ่นก็มีการยืนยันกันครับว่า Kawasaki นั้นน่าจะทำการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียว สอง รุ่น ทั้ง Z สี่ร้อย อาร์ เอส และ ZX สี่ อาร์ เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พลังแรงม้าสูงสุดมากกว่า หกสิบ แรงม้าขึ้นไป ซึ่งผมก็ยังมีความเชื่อครับว่า กระแสข่าวของญี่ปุ่นนั้นจะใกล้เคียงความจริงกว่ากระแสข่าวที่ยุโรปที่บอกว่าจะเป็นการพัฒนาเครื่องยนต์มาจาก ZX หก อาร์ ลด ซี ซี ลงมาอยู่ที่คลาส สี่ร้อย และจะมีแรงม้ามากกว่า แปดสิบ แรงม้า ซึ่งผมดูแล้วโอกาสเป็นไปได้ยากครับ คอนเซปต์ของการพัฒนา ZX สี่ อาร์ และ Z สี่ร้อย อาร์ เอส ในครั้งนี้ จะใช้มิติโครงสร้างตัวถังร่วมกันกับ ZX สองห้า อาร์ ซึ่งในภาพนี้เป็นภาพ ซี จี สังเกตดูเห็นชัดเจนนะครับว่าตัวถังของมันนั้นเหมือนกันกับ ZX สองห้า อาร์ ในแบบ Trellis Frame หรือว่าโครงถัก โชว์เครื่องยนต์สี่สูบเรียงอย่างเด่นชัด ซึ่งแน่นอนครับว่าให้พลังแรงม้าสูงสุด แรงบิดสูงสุดเทียบเท่ากับ ZX สี่ อาร์ ติดตั้ง Upside Down หน้า และดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount ชุดเดียวกัน ขณะที่สวิงอาร์มหลังนั้นยังไม่แน่ครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่ ในภาพรวมแล้วมันมีรูปแบบดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับ Z สี่ สี่ร้อย ในอดีตเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว มันจะกลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปีนี้หรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ